คู่แรกเลยเรา of quarter final
ครับผม
และคู่แรกที่เราจะ battle กัน ขอเสียงให้MORIMIND และมูด
Say MORIMIND
Say มูด
Say MORIMIND
Say มูด
Say MORIMIND Say MORIMIND Say MORIMIND
Say มู ด Yeah ขอเสียงให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านดังๆอีกหนึ่งทีครับผม
อ่า ครับผม
เย่เย่เย่
โอ้โห เอาละครับคู่แรกมาอยู่กับเราตรงนี้ครับมาอยู่กลางเวทีนิดนึงครับ
ครับ
ให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยครับ โอ้เฟี้ยวกันขนาดนี้นะครับเข้ารอบมาได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
อ้าวแน่นอนครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับเขานิดนึงดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอ็มคุยก่อนเลยอ่ะ
อ่าแต่ไอ้เหี้ย ก่อนเราจะเริ่มคุย
ครับผม
เราบอกกติกาเขาหน่อยไหม
อ่าเดี๋ยวบอกกติกาให้รับทราบโดยทั่วกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ่ามึงจะเจอกันยังไงครับ
อ่าโดยคนที่
มึง แน่นอน
จะจะต้อง battle กันจะมีอะไรครับผม
ปกติเป่ายิงฉุบใช่ไหมครับ
เออมันเชยไปแล้ว
รอบนี้นะครับเป็นการ์ดครับผม
ชูสูงๆเลยครับพี่เอ็ม เราจะมีไพ่สองใบให้เลือกนะครับนั่นก็คือ King โพดำและ King โพแดงซึ่งคนที่จับได้ King โพดำจะเป็นคนเลือกว่าจะได้เปิดก่อนหรือเปิดหลังนั่นเองอ่า
ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้คิงโพดำจะเป็นคนเปิดก่อน แต่ก่อนที่เราจะมาจับขอคุยนิดนึงไอ้เหี้ยอยากรู้จักเหลือเกินว่ะ
คุยอ่าคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
มึงเป็นใครเนี่ยมูส มึงเป็นใครก่อนมึงบอกกูก่อนอะมึงมายังไง
อ่ะ อ่ะ แนะนำตัว
อ่าสวัสดีครับผม เอ เค เอ Moose นะครับฝากหนูฝากตัวด้วยครับ
ขอเสียงให้มูสหน่อย โอเคมูสครับ แข่งรายการนี้เป็นรายการที่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ถ้าเป็นโชว์ stage รายการแรกเลยครับ
โอ
เหรอ้
รายการแรก
โอ้รายการแรกนะครับนี่ไม่ต้องถามแล้ว
ถามสักหน่อยดีกว่า
อ่ะ
นะครับอ่ะ แนะนำตัวหน่อยครับผม
โมลิไมนะคะ ถ้าเรียกไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ค่ะ
วู้ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ที่รัก ที่รักมากี่รายการแล้วเลิกที่รักจ๋า
กี่รายการแล้วครับ จำได้ไหม
มาดวลมากี่รายการแล้วครับ
จำไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าได้แชมป์รายการหนึ่ง
โอ้
โอ้โห ขิงเฉย
ย
ไอ้เหี้ยขิงใส่ฝั่งกูเฉย
เอาแล้วเอาแชมป์มาข่มแล้วแชมป์รายการอะไรครับรายการอะไร
เต็มกราฟและ battle นะคะ
อ่ารายการเต็มกราฟ
เต็มกราฟเอ้ยที่ผ่านมาเลยนี่หว่า
ใช่เพิ่งผ่านมาเลยชนะใครครับ ชนะใครครับ
สามสี่พีพีค่ะ
เฮ้ย
สามสี่พีพี
เฮ้ย
เขามาหรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั้นไอ้
อยู่ไหน มายัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั้นชนะ battle บ่อยมาก
ต้องอันนี้แจ้งให้ทราบกันนิดนึงนะครับคือสามสี่ พี พี เนี่ยเขา battle มาสามปีเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วเขามาแพ้ให้กับ MORIMIND ขอเสียงให้ MORIMIND หน่อยครับผม
ถามถามว่ากูป๊อตหรือเปล่าไม่เลยไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น
อ่ะเดี๋ยวจะมาวัดกันนะครับ
อ่ะไพ่อยู่ที่กูมึงจับกันเลยดีกว่ามาชัดเจนกันไปเลยครับ
อ่ะ เดิน เดินไปจับกันพร้อมกันเลยเลือกกันเอาอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เฮียมึงอยู่ๆมึงจะมาจับ ใครจะจับก่อน Lady First ไหม
Lady first อืม
ไม่แต่ Lady First เราจับก่อน
อ้าวอ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอครับอ่ะ
อ่ะมาครับใครจะจับก่อนคุยกันให้ดี
อ่ะมา
ลุยครับ แน่นอนครับว่าคนที่ได้
ใครได้ คิงโพดำจะมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังใครได้คิงโพดำชูขึ้นมาครับ
คิงโพดำ
อ่า
โอเคครับโมลีไมได้คิงโพดำเพราะฉะนั้นคิงโพดำ
จะเปิดก่อนหรือเปิดหลัง
ต้องการที่จะ
เปิดก่อนหรือเปิดหลัง
ให้พี่มูดเริ่มก่อนค่ะ
อ่ามูดเปิดก่อนครับผมโอเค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 นะครับรอบแรกนะครับจะเป็นมูดเปิดก่อนนะครับดีเจพร้อมไหมครับผมดีเจ
เดี๋ยวไอ้น้อง
ยังไงครับ
เดี๋ยวแม่งแรปเกินเวลา
อ่ะ
เวลาเรามีเพียงแค่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เท่านั้น
อ่าหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีครึ่งอ่า
ถ้าเกินหนึ่งนาทีครึ่งนั่นหมายความว่ามึงไม่ดับ มึงเก็ตปะ
อ่าจะถูกตัดไหมอ่าโอเค
เพราะฉะนั้นสังเวียนนี้เป็นของมึงไม่เป็นของมึงมึงเป็นคนแรกมึงจัดเลยครับผม
Let's go!
ขอเสียงให้ มู
อ้อ ทุกคนพร้อมกัน น้องโมลี่ไมใครๆก็อยากจะเป็นเหมือนกับน้องโมลี่ไมใครๆก็อยากจะเป็นเหมือนกับน้องโมลี่ไมอย่ามาทำตัวน่ารักเดี๋ยวโดนพี่แจ๊คปีตายเลยเฮียผมชอบคุณนะโมลี่ไมกูล้อเล่นไอ้เฮียกูทำอีเป๋ตายใจเลยไอ้สัตว์และคงเห็นมึงมีเขาไงมึงควรเปลี่ยน
เหมือนกับน้องโมลีไม โอ้โห ย
เอ เค เอ เป็นโมลี่ควายมึงชอบแบบ Japanese หรือมึงชอบนิโกรไม่ว่าตัวมึงจะชอบอะไรแต่ว่ามึงฮิปโปนะกูว่าตัวมึง
โอ้
bitch ลูกมึงก็ไม่โตสวัสดีครับมาพบกับรายการตบอีกะหรี่โชว์เห็นมึงสลิมของฟรีกูไม่ชอบกินเขาจะเหยียบหน้ามึงจมกองอยู่ตรงหน้าที่มึงได้แชมป์เต็มกราฟผสมมงไปควีนไม่ใช่แค่ควีนหน้าหนังแต่เป็นคนแค่หน้าหนังตีเลยอี
โอ้ ย โอ
มึงกลับไป้ร้องวันนี้พกที่ผัวมาคุยหักว่าไม่ชอบแอบไปเย็นโครกอ่ะอ้อและกูยังแรปไม่จบยกตอนนี้กูเป็นเจ้าชายกบมาตบอีดอกคางคกเนี่ยอ้อตัวมึงเล่นจะได้กับเจ้าสัวโทหาลูกศรดอกว่ามึงอย่าอมของหลวงมึงทำตัวแสนที่จะเสือกมานอกใจผัวที่ผมมันสีชมพูหรือมึงเอาเมนมาทาหัววะ
โอ้ โอ้
ไอหมูกระปุกออมสินมึงด่าคนอื่นไปทั่วหรือควายตัวไหนไม่เข้าสิงกูเห็นมึงได้แชมป์ผสมมงกุฎเป็นเจ้าหญิงกูสาธุ สมิงในเฮีย
โอ้ โอ้ เอาเอาเอา โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้บนเวทีนี้เราเท่าเทียมเราเท่าเทียมโมลิไมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สบายแล้วล่ะ
ดีเจ kick that shit
อ๋อ เกิดก่อนเป็นพี่ ถ้าเกิดทีหลังนี่เป็นแฟนพี่ได้ปะ
เย้
อ๋อ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเดี๋ยวกูก็เตะปากไอสัตว์มายืนใกล้ๆขามึงอยากคบควีนไม่ใช่หรอสวัสดีจ้าพี่มดอันนี้ถือว่ากูไหวหมาไอ้เหี้ยเออกู้อยากเตะขาบางคนก็กูเป็นราชินีมึงมันแค่สามัญชนอ่ะเออแบบมึงไม่มีหรอกศักดิ์ศรีกูกลัวอะไรไอ้สัตว์กูกลัวหมาจะกัดหีอ่ะคุยแค่ไอ้กากอยากได้ถ้วยเดี๋ยวกูจะเอาส้นตีนไปตบปากให้ด้วยอ่ะคุยไม่ต้องทำฟอร์มท่าเจ็บมึงมองหน้ากูสิอีสัตว์มึงเห็นไหมออร่าแชมป์อ่ะเออกูเหมือนกับมีพลังจิตจะกูมึงชิดซ้ายเพราะว่ากูร้ายยิ่งกว่ารังสิตเออก็เพราะว่ามึงมันดื้อจัดหลังงานมึงเจอกูจะเอาพวกไปกระทืบปาก
โอ้ โอ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ
คุยอี้เมนี่มึงได้รอยังพูดถึงไอ้เหี้ยหมูก็ควยเล็กเหมือนพ่อมันเออและไอ้พวกติ่งแม่งอวยเถิดถ้าเกิดมึงอยากเจ็บเดี๋ยวกูก็เตะหนังควายเปิดเลยไอ้เหี้ยมึงไปเอาวิก้มาลุมสวมถ้าอยากให้กูเอาพวยมึงต้องเอาปีมาคุมหัว
โอ ย
ควยว่าไงคนลากย่าทำมันยืนงงเดี๋ยวกูเอานมฟาดหน้าเลยไอ้เหี้ยเออก็ตอนนี้ไม่จะวิ่งอ่ะเออถ้ามึงมีใจก็มาดีโย่กูทำให้ไอ้ฉลาดินเป็นเหี้ยอะไรต้องเก่งไอ้ควยเล็กปัญญานิ่มโอ้ย
โอ้ ย
เออเออเออแถมได้ไหมคะ
มาดิ อ่ะ
เอ้ย
โย่
ไม่ได้เว้ย
อะ
หนึ่งนาทีครึ่งยัง
ไม่ให้เว้ย ไม่ให้เว้ย
หนึ่งนาทีครึ่งยัง อ่ะเป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ
ข้าง ข้างผม ข้างผมมันยังอยู่ผมไม่ให้เว้ย
อ่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งราวยังเหลืออีกหนึ่งราว
ยังเหลืออีกหนึ่งราวไว้ถ้าจะต่อราวหน้า มา
โย พร้อมกันราวสองเว้ย เออ เออ เออผมขอเสียงหน่อยให้กับแชมป์เต็มกราฟผมขอเสียงหน่อยให้กับแชมป์เต็มกราฟผมขอเสียงหน่อยให้กับแชมป์เต็มกราฟแต่กูว่าหน้ามึงสี่เหลี่ยมนึกว่าพม่าไม้คราฟได้อีเหี้ย
ให้กับแชมป์เต็มกราฟ ให้กับแชมป์เต็มกราฟ โอ้โห
รายการก็ช่างสรรหานี่มึงใช้แป้งหรือปูนซีเมนต์ไอ้เหี้ยหน้ามึงไม่โคตรหนาเลยอ้อแล้วมึงอยากเด้ากับกูเหรอด่าคนอื่นไม่สวยทั้งทั้งที่หีมึงเท่าฝาอ้อ
โอ้โห
แล้วมึงอย่าทำเป็นโกรธมึงไลฟ์สดเปิดจิบมึงเลยชนะคะแนนโหวตอีไม้แม่งเน้นต่อยส่วนตัวกูแม่งเน้นตบ character ผ้าสามสีมันเหมือนผีในธี่หยดลายสัตว์
โอ้โห
เธอมีเสน่ห์และเซ็กซี่ถ้าเธออยากสวยเพิ่มขึ้นมึงต้องพันผ้าเหมือนมัมมี่แล้วมึงปัญญาอ่อนยิ่งกว่าตุ๊กตาบาร์บี้กูอยากเจอกับ bad bitch ไม่ใช่อ้วนบวมขี้เนี่ยอ้อ
โอ้โห
อีดอกหมูตอยควรจ่อยส่งมึงไปครัวคุณต่อยเมนูหมูผัดน้ำมันหอยแต่กูไม่แดกหรอกเพราะตัวมึงไม่เค็มปล่อยคุณเลยไปเรียกให้บ่อยเก็บเพราะมึงเอาหมูผสมหมอยเลยไอ้เหี้ยอย่างมึงเล่นโกฟาวเวอร์หน้ามึงแม่งโคตรด่างเพราะไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์กูเห็นคลิปหลุดมึงอยู่ในทวิตเตอร์ที่เกรดมันได้ A บวกให้แอบไปแย่งกับ teacher ไง
โอ
รู้ไหมเขาชอบ้ไปโดนลุมผู้ชายคนไหนเข้ามาก็ได้กูถือว่าเอาบุญกูมาถึงลุมกระทืบไปของสัมมนาคุณเขาจะกล้าเอามึงเพราะนั้นมึงบายมันก็สามเหลี่ยมคางทูมเลยสัตว์
โอ้โห
โอ
ไอ้เหี้ยค้ณิตศาสตร์เข้ามาเฮ้ยโอ้
ไม่ต่อครับไม่ต่อครับ
โอ้
โอเค รอบนี้ MORIMIND
เพื่อไม่ให้เสียเวลาโมดิไม้ต่อเลยป่ะ
แกอยากต่ออะไรจัดเลย
Let's go
ควยร่างกายมึงอยากปะทะหรอกระแดะเล็บฟิปตึงๆพ่อมึงเป็นนาซีซัสหรอ
โอ้ยเอาดิวะ
อ้าวเกี่ยวกับกูเฉย
อ่ามึงไม่ต้องแรปจนลิ้นห้อยเอาจริงๆกูเย็ดไม่ลงเพราะควยมันเล็กแค่นิ้วก้อยอ่ากูทำให้ไอ้แก่นี้ที่มึงแรปมามึงก็ไม่เจ็บมึงต้องเอาไม้มาแย่หีอ่าเดี๋ยวกูก็แหกที่ลองตูดที่พ่อมึงขี้แตกก็เพราะว่าแดกน้ำท่อมบูดควยสภาพมึงแอกหีตรงในขณะที่กูนั่งและพ่อมึงนั่งแจ้หีกูอ่ะควยเก็บหน้าที่แตกหนีได้มึงไม่ใช่ชุนเวนกูเลยไม่แหกหีให้ไงเฮียแล้วมึงต้องใส่หน้ากากถ้าอยากให้กูหยุดเยี่ยมมึงต้องควยมาฟาดปากควยไม่ต้องกระแจยังมีบทกลับไปบอกแม่มึงด้วยวันนี้โดนชะนีตบเออวันนี้ไอ้แจ็คแพ้หญิงกูทำให้พ่อมันอกหักก็เพราะกูเย็ดแล้วหนีเออกูมาแบบมาเฟียจะไม่ได้แชมป์ได้ไงวันนี้หวานใจกูมาเชียร์คุยขอโทษที่อวดให้คนฟังพอดีหัวใจกูพองโตเลยทำให้นมกูโตตามและกูได้ในเรามาแล้วแบบแต่แบบเบาๆแต่กูแบบเบาๆคงเป็นเพราะกาวพาลั่วให้มึงฟังในเรามึงควรจะเก็บไว้ในไอ้ข่าวมึงควรจะจำชื่อกูในนามคุยนันนะกาวดาวยั่วไอ้เหี้ยคือหนูก็สู้ไม่ไหวค่ะเออแล้วพี่จะตบหนูไหมอ่ะเออเจอกับกูอ่ะชิบหายจ้าเป็นเหี้ยแล้วต้องเก๊กเดี๋ยวกูก็เย็ดให้หายตายไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โห โอ้ ย โอ้ โอ้ ยแม่งเอ้ย วู้ วู้ ยังไงเรายังไงเราคุณอาทิศักดิ์ ยังไงครับ
อะไร
รู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้สึกที่อะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าฝ่ายกูเป็นฝ่ายชนะ
แชมป์ อ
โอื
ม แต่จะรู้ผลได้ก็ต่อเมื่อคะแนนจากคณะกรรมการและเดซิเบลตรงนี้นะครับอ่ะ
้ ครับผม
ถามความรู้สึกหน่อย MORIMIND เป็นยังไงบ้างกับ
มา
รอบเมื่อกี้นี้คือเต็มที่ไหมรู้สึกว่าทำได้ดีไหม
ทำได้ดีอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้โห
เค
สั้นๆสั้นๆของผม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 
เนี่ยโมลิไมกูอ้าวชิบหายแล้ว หมูอยู่นี่
มูดมูดเป็นยังไงบ้างครับการวันนี้ battle รอบแรก
อ่ะ
ก็สนุกมากครับ แต่ผมถ้าเข้ารอบต่อไปผมสุดกว่านี้อีก
โอ
เออ้
อะ
MORIMIND หลบไปได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
หลบไปได้ไหมอ่ะเอาเอาก็อย่างนี้เลยนะ
อืม อืมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้อะ
แต่ว่าไอ้เหี้ยกูพูดจริงๆนะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแม่งได้เปรียบอยู่แล้วเว้ยแม่งมีคนเชียร์อยู่แล้วเชียร์หีอ่ะใช่ป่ะ
เอ้ยเอ้ยเท่าเทียมไม่ได้ไม่ได้มาพูดอย่างนี้ไม่ได้มันเท่าเทียมแล้วมันเท่าเทียมแล้ว
เออ โอ้
เราดูกันที่ skill เราดูกันที่ skill อ่ะ
เหรอ โอเค อ่ะก่อนอื่นนะครับทำไมเราต้องสตาร์ฟเขาไว้ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องรอผลของกรรมการนะครับ
คณะกรรมการทั้งสองท่านนะครับ
สองท่านของเราก็คือโชนเอ่อโจนินกับชุนเวนนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เมื่อ เมื่อกรรมการนะครับส่งคะแนนมาให้เราหลังจากนั้นเราจะวัดกันด้วยเดซิเบล
เครื่องนี้นะครับ
ไม่มีการโกงกันนะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะครับเดซิเบลเนี่ยค่อนข้างจะ sensitive นะครับทำไมครับ
เพราะว่าคือถ้าพูดเนี่ยแค่พูดก็ peak ขึ้นแล้วนะครับมันจะขึ้นเลยถ้ามีเสียงอยู่ใกล้ๆนะครับ peak เสียง peak มันจะขึ้นเลยนะครับก็คือระหว่างที่นะครับผมกำลังจะให้สัญญาณเนี่ยต้องงดใช้เสียงนิดนึงนะครับเหมือนเดิมนะครับนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยให้เสียงนะครับแต่ว่าตอนนี้รอคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสองท่านก่อน
ครับเพราะฉะนั้นนะครับคะแนนของพวกเขาทั้งสองคนนะครับขึ้นอยู่กับพวกคุณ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 ทั้งหลายรอบๆนี้นะครับ
นะครับ ใช่ครับ เสียงของพวกคุณมีผลต่อคะแนนทั้งหมดนะครับมีผลต่อคะแนนนะครับ
ใช่ครับ แค่คุณส่งเสียงกรี๊ดมานิดเดียวมันจะขึ้นมาในเดซิเบลทันที
อ่าใช่ครับผม
เพราะฉะนั้น เลือกคนที่คุณชอบครับเลือกคนที่คุณรักเลือกคนที่คุณคุณอะไรของกูเนี่ยคุณคิดว่าเก่งพอให้เข้าไปรอบต่อไปครับ
ใช่ครับผม
ขอเสียงครับทั้งคู่หน่อยครับ เฮ้ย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 แมงเกิลถ้าเสียงแค่นี้นะเดซิเบลไม่ไม่กระดิกแน่นอนขอเสียง warm warm หน่อยได้ไหมขอเสียง warm warm ให้กับทั้งคู่อีกสักทีนะครับขอเสียงดังๆให้ทั้งคู่หน่อยครับ
โอเค
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ต้องจัดเต็ม
อ่ะ คะแนนจากกรรมการมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดเดซิเบลกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมูดก่อนนะครับพอพบนะผมนับสาม สอง หนึ่งแล้วเตรียมกรีดเสียงให้สุดเลยนะครับ
โอเคครับตอนนี้ทุกคนเงียบเลยนะครับ สำหรับคนแรก
มูดนะครับ สาม
ขอเสียงให้มูสครับผม
สอง หนึ่ง โอเคได้แล้วครับผม
โอเคครับทุกคนเงียบนะครับเงียบนะครับ
ต่อไปเป็นของ MORIMIND นะครับ
ขอเสียงให้โมลิไม
โอเคได้แล้วนะครับผม
ผมต้องบอกงี้ครับว่าการที่เข้ามาในรอบนี้ได้นะครับ แน่นอนครับไอ้พวกนี้มันเป็นปีศาจอยู่แล้วครับ มันไม่มีทางฝ่าเข้ามาได้เลยถ้าแม่งไม่เจ๋งจริงนะครับ
แน่นอนครับ
ผลที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ได้เข้ารอบนะครับกูเลสเซกนะครับแล้วเจอกันบนเวทีต่อต่อไปนะครับ มาเรามาลุ้นกันดีกว่า
เดี๋ยวระหว่างรอคะแนนนะครับ หลังจากจบคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยคู่ที่สองเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ประกาศชื่อนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
โอเคครับตอนนี้ผลการ วัดคะแนนและก็คณะกรรมการนะครับมาสู่มือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ และ ผู้ที่ได้เข้ารอบต่อไป ขอเสียงให้ MORIMIND
เวลากูลงสังเวียนเก่งหรือไม่เก่งบอกกับมึงไม่ต้องเบ่งแล้วก็โฟก็มาวัดกันเลยตรงความเซียนไม่ก็สนเรื่องของกงความเกรียนช่วยช่างว่ามันลงวางเรียงคนไหนที่ว่าเจ๋งโดนกูซัดไปเต็มๆถ้ามึงน็อกไปบนลานเย่
โอ้สุดยอดมากครับ เนี่ยนะครับเป็น นะครับเป็นความที่แบบสุดยอดมากนะครับ
เปิดไพ่มากูออยอยากไหนแค่อยากจะลองดีอะเห็นว่าเก่าเดี๋ยวมึงยืนเฉาอยากได้ตัวอย่างมึงซ้อมมีอะ
ขอบคุณมาก